เอานะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะฮะ ก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe Channel นี้กันด้วยนะครับผมนะที่โอ๊กซาซาทีวีทีเฮนะฮะ ก็โอ เคนะครับผมนะก็ นะรบกวนด้วยนะฮะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ เอ่มรับโปรโมท Channel หรือว่ารับทำ skin Minecraft หรือว่าทำ intro นั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ไปดูคลิปมาเลย เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่ใช้ตาในการดูนะครับผมโอเคนะฮะก็อยู่กับผมนะ SeeKerTV อีกแล้วนะฮะก็น่าก็อยู่กับในเกม Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้าศูนย์ หรือ Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ นั่นเองนะฮะก็ น่าวันนี้ก็จะมาสอน เสกนะผมไม่รู้เป็นบล็อกอะไรนะฮะก็บล็อกล่องหนหรือเปล่านะนี่นะฮะหรือว่าเป็นบั๊กนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมว่าน่าจะเป็นไอ้นี่นะฮะแต่มันไม่มีหัวนะครับผมเห็นปะ มันจะไม่มีหัวไอ้มันจะไม่มีไม้ตรงนี้นะผมว่าน่าจะเป็นอันนั้นนะฮะก็วิธีการเสกนะครับผมนะก็เห็นไปว่า give นะฮะจะ I V E นะครับผมแล้วก็ตามด้วยชื่อเรา นะตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่เลยนะฮะถ้าชื่อเรานะครับผมเสร็จแล้วก็พิษนะฮะ ตั้นนะครับผมแล้วก็ T O N แล้วก็ A R M M ไหนวะแล้วก็ C O L L นะฮะแล้วก็ I S I แล้วก็ O N นะครับผมนะแล้วก็เอาจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะผมจะเอาหนึ่งนะฮะโอเค นะฮะมันก็จะได้เข้าอยู่ในตัวเราแล้วฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็น่าจะเป็นบล็อกล่องหนนะวางปุ๊บก็จะเป็นเงาอย่างนี้เลยนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามัน ไม่ทำ <laughs> ไม่ทำอะไรนะหรือว่าผมว่าน่าจะเป็นบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็เช่นเคยนะไปทำแมปเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ ไปทำแมปนะต้องการที่มืดๆนะฮะก็ใช้อันนี้ทำได้เลยนะฮะ ทำไมแม่ง มันเป็นตารางอย่างงี้วะนะฮะก็ถ้าเราตีมันแค่ครั้งเดียวมันก็จะหายเลยนะฮะผมว่าน่าจะเป็นบั๊กแน่นอนนะไม่รู้ดิ แต่ว่าเขาตั้งใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้โพสสร้างนะครับผมนะก็สำหรับคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะยังไงฝากกดไลค์หรือกด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม